สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกค่ะ ตุลาคมของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีเมษค่ะ มีสิงห์แล้วก็ธนูนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไร แต่ขอให้แบบมีคนรู้จักจริงๆนะคะ ก็จะดูได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ไปดูพลังงานหลักดวงความรักของธาตุไฟก่อน ขอไพ่หน่อยนะคะ 6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยเป็นไพ่ความสัมพันธ์ของการคืนดี เป็นไพ่ความสัมพันธ์ของการดูแลนะคะ บางท่านต่างกันในเรื่องอายุ บางท่านเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นคนรักเก่า แต่ ให้เป็นที่2เคส ความสัมพันธ์เก่าๆ คนรักเก่า คนคุยเก่า หรือความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ อายุห่างกันนะคะ มีความเป็นพี่เป็นน้อง มีความโอบอุ้ม แล้วก็อีกเคสหนึ่งคือคุณกำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีต ถึงแม้ว่าปัจจุบันคนคนนี้จะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน 6ถ้วยในที่นี้จะหมายถึงอะไร ขอไพ่ให้สถานการณ์ค่ะ ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟค่ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟคุณและเขา 6ไม้เท้านะ 6ไม้เท้า 10เหรียญ ดูมั่นคงประมาณนึงเลยนะ จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้อะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้จะต้องสำเร็จ แต่ก็ไม่แน่ใจ แน่วแน่แต่ไม่แน่นอนเลย <laughs> มีไพ่5ดาบ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบแวบแรกอะ แวบแรกของการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ทุกๆคนคาดหวังการประสบความสำเร็จนะคะ คาดหวังการประสบความสำเร็จความมั่นคงการอยู่ด้วยกันองค์กรเดียวกันความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่พออยู่ๆไปแล้วมันน่าจะไม่ตรงปก พอมันเริ่มไม่ตรงปกอะขึ้นเป็น2ดาบละ เริ่มลังเลแล้วว่าในความสัมพันธ์นี้จะไปต่อดี หรือพอกันที หรือจะไปต่อกับคนนี้แล้วเลือกหรือ คนใหม่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบางท่านจะมีปัญหาเรื่องตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ เก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าที หรือเก่าก็ไม่ไหวใหม่ก็ยังไม่รู้ หรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่า มันดูมีปัญหาในเรื่องของความลังเลแล้วนะ มีคนไม่อยากลุยไม่อยากสู้ในความสัมพันธ์แล้วนะ มีคนล้มเลิกบางอย่างในความสัมพันธ์ไปแล้วนะ ทั้งที่ตอนแรกอะ ค่อนข้างมีความตั้งใจนะคะ ค่อนข้างมีความตั้งใจว่า มันสำเร็จแน่ๆ มันสำเร็จแน่ๆ มันไปต่อได้แน่ๆ มันรอดแน่ๆ อีกเคสหนึ่งก็คือเป็นเคสของ คนที่ เป็นคนเก่าๆในชีวิตเคยมีการพยายามกันแล้วลองกันแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ ถ้าจะต้องกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์มันจะ work ไหม หรือเราอาจจะล้มเลิก ควรปล่อยเรื่องนี้เป็นอดีตไปเลยหรือเปล่า อะไรแบบนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า 6 ถ้วยในที่ของชาวธาตุไฟอ่ะจะเป็นการกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ดูแลกันหรือความสัมพันธ์นี้โละทิ้งให้เป็นอดีตไปเถอะไปอย่างนี้นะคะ <laughs> ไปดูกันค่ะ ขอไพ่ให้ธาตุไฟนะคะ ขอไพ่ให้ธาตุไฟค่ะ คุณรู้สึกไงกับเขาอะชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกไงกับเขา มีไพ่8เหรียญนะ มี8เหรียญ มีไพ่ Chariot มันชัดไหมเดี๋ยวพี่เมย์ลองปรับ8เหรียญ Chariot เวลาใช้ไพ่สีพาสเทลจะชอบมีปัญหาเรื่องโฟกัส ของกล้องตลอด คิงถือดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็8ถ้วย แล้วก็9ถ้วย เห็นอะไร เห็นเรื่องของความเอาแต่ใจ ในความสัมพันธ์ จะเจ้าชู้ไหมหรอ 9ถ้วยอาจจะไม่ใช่เจ้าชู้เสมอไป แต่ว่าถ้าเป็นไพ่ดาบขึ้นมาเยอะๆ พี่ว่าเอาตัวเองสะดวกพอสมควรนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะธาตุไฟ มีไพ่10ไม้ 7เหรียญ 7ไม้ 2ถ้วย เขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณนะ แต่คุณเริ่มไม่ไหวแล้วป่ะเนี่ย 2ถ้วยตรงนี้กับ8ถ้วยตรงนี้ มันดูเติมเต็มกันแต่แบบไม่อยากแล้วหรือเปล่าอะ เขารู้สึกไงกับคุณ 10ถ้วย ควีนถือเหรียญ โอเค ไพ่แถวบนนะฮะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ cover สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเอง อ่านได้อย่างเดียวเลยว่าไป แต่อ่านได้อย่างเดียวเลย แต่จะพยายามอ่านให้ได้2อย่างอะ เอาในเคสแรกก่อน 8เหรียญน่ะ มันบ่งบอกถึงความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ประมาณหนึ่งนะ 8เหรียญ Chariot เนี่ย คือเรื่องราวของความสัมพันธ์เวอร์ชันทุรกันดารแหละ ถ้าให้พูดตรงๆอะ ทุรกันดาร ทุลักทุเล ใช่ ทุลักทุเล คือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันไป ปรับกันไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วพอขึ้นเป็นไพ่คิงถือดาบกับเด็กถือดาบอะ มันก็คือ ความสัมพันธ์ที่ มีคนเอาแต่ใจ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ง่าย คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณมีความรู้สึกตึงเครียดนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกตึงเครียด เขาดูมีเส้นแบ่งในความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดนะ ถ้าเขาชอบเราเขาก็ชอบอะ ชอบแบบชัดเจน แต่ถ้าเขาแบบมีความรู้สึกไม่ชอบเราไม่อินกับเราอะ มันก็คือคงเส้นคงวาแบบนั้นนะคะ ในเคสแรกเวอร์ชั่นคงเส้นคงวาที่เขารักษาสถานะไว้สม่ำเสมอ มันต่อให้คุณพยายามมามากขนาดไหนอะ มันเพียงพอแล้วที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณต้อง เลือกที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า สิ่งที่คุณต้องการน่ะ เขาไม่หยิบยื่นให้สักที คุณมี8ถ้วยอยู่ตรงนี้แล้ว แต่อีก2ถ้วยที่เขาควรจะให้คุณเขาไม่ให้สักที เพราะฉะนั้น ฉันก็ขอมีตัวเอง ฉันขอเติมเก็บถ้วยที่จะเอาไว้ให้เขา ที่จะต้องไปแลกกับเขา ยื่นหมูยื่นแมวตรงนี้นะ เอามาเติมให้ตัวเองแล้วกัน คิดแบบนี้นะคะ เคสต่อมา ถ้าเป็น เวอร์ชั่นความสัมพันธ์นี้ ทุกคนคิดว่าพี่ควรเอา ยาแก้ภูมิแพ้ไปให้ ข้างบ้านพี่ปะ ขออ่านไพ่ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ไปต่อ หรือว่าเขาจะ จามกะเพรา อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ที่เห็น หรือถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งอ่ะ มันจะต้องเป็นเคสเวอร์ชั่นที่แบบ เราพยายามแล้ว กับความสัมพันธ์นี้ เขาก็ดูชอบเรานะ เขาก็ดูชอบเรานะ แต่ว่า มันเอาแต่ใจเกินไป มันน่าจะมีเงื่อนไขบางอย่างอะ ถ้ามันไม่มีอะไรให้กันเลย มันไม่น่าจะมาถึงจุดที่มันเป็น8ถ้วยได้ มันน่าจะไปตั้งแต่ตอนที่แบบ5ถ้วย 4ถ้วย ที่ถ้วยที่มันยังไม่เยอะขนาดเนี้ย แต่มันน่าจะมีความหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันพอสมควรด้วยพลังงานที่เป็น6ถ้วยตรงนี้นะ 4ถ้วยก็เหมือนไพ่ปฏิเสธ 5ถ้วยก็เหมือนไพ่ผิดหวัง แงะร้องไห้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะ ถ้ามันผ่านจุดนั้นมาได้ มันก็น่าจะมีอะไรแลกให้กันบ้าง แต่ว่ามันก็น่าจะมีจุดที่เหมือนแบบ มีความอดทน ยื้อดึงเกมกันอยู่ประมาณหนึ่งอะ ถ้ามันเป็นอย่างในเคสตรงเนี้ย เหมือนคุณจะต้องนั่งถามตัวเองว่าถ้าคุณจะอยู่กับตรงนี้ให้ได้ คุณจะต้องทนกับสภาวะนี้ให้ได้ เช่น เขาอาจจะเป็นคนแบบจริงจัง ซึ่งเราก็พร้อม เราก็อยากได้คนจริงจัง แต่เขาก็จริงจังใน part ของเขาด้วย คือเขาไม่เปลี่ยนตัวเอง สมมุติที่ต่างเขาอาจจะเป็นคนแบบ เวลารักเราก็รักเรา แต่พอ ถึงเวลาที่โมโหเขาก็ปากแซบ แล้วเรามีความรู้สึกว่าแซบกับคนอื่นได้ แต่มาแซบกับเราเนี่ย มันบั่นทอน มันแล้วแต่จี้จุด แล้วแต่ปมของแต่ละคนไง ว่ารับตรงไหนได้ รับตรงไหนไม่ได้ แต่นั่นแหละ สิ่งที่เขามีอ่ะ มันมาจี้คุณ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ ไปดีไหม ไม่อยากอยู่แล้ว พอเหอะ อะไรอย่างนี้ได้นะคะ หน้าไพ่ข้างล่างในความรู้สึกของเขานะ ในความรู้สึกของเขา อ่ะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาเห็นความพยายาม คนคนนี้มีความตั้งใจในความพยายาม ความมานะ ความอดทน เขาก็เห็นคุณด้วย ว่าคุณก็มีความตั้งใจ ความมานะ ความพยายาม ความอดทนด้วยเช่นกัน เขาถึงอยากอยู่ต่อกับคุณ อยากไปต่อกับคุณ คุณเป็นคนที่ ควีนถือเหรียญเป็นที่พึ่งให้เขาได้ แล้วแต่จะคิดว่าเป็นที่พึ่งเรื่องอะไร บางท่านก็ที่พึ่งเรื่องเงิน บางท่านก็ที่พึ่งทางใจ เป็นที่พึ่งให้เขาได้นะคะ อย่างน้อยไม่ว่าเขาจะเจออะไรมา เขาก็แอบมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นบ้านให้เขา มาถึงตรงนี้แล้ว คุณก็ยังเป็นบ้านให้เขา ก็ยังเป็นคนที่ เติมความรู้สึกที่ดีให้เขาได้เรื่อยๆ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่เคสหนึ่งในเคสที่คุณตั้งใจที่จะไปจากเขาจริงๆอ่ะ พี่ว่าเขาแอบรู้สึกได้บางอย่างด้วยไพ่7ไม้นะ คุณยังคงเป็นคนดีสำหรับเขา คุณยังคงเป็นคนที่ตอบโจทย์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับเขา แต่คุณเริ่มทำให้เขาเข้าถึงยาก ในเคสที่ยังอยู่กับเขา เขาเริ่มจับสังเกตได้แล้วว่า คุณน่ะเริ่มทำให้เขาเข้าถึงยาก หรือถ้าเป็นในเคสของคนที่เลิกกันมาแล้ว แล้วมีการวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณคือคนที่เหมาะที่จะเป็นครอบครัวสำหรับเขามากที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่าเขาน่าจะต้องพิสูจน์ตัวเองหนักๆ เพื่อที่จะได้มีคุณกลับเข้าไปในชีวิต เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยไพ่7เหรียญสถานการณ์บางเรื่องในความสัมพันธ์ยังกองอยู่ตรงนั้น ปัญหายังกองอยู่ยังไม่ได้เคลียร์ เป็นแบบนั้นได้ เนาะอ่ะ ไปดูกันค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ สิ่งที่เขาคิดที่จะตั้งใจที่จะทำในความสัมพันธ์นี้ ตั้งใจจะเป็น5ดาบ เขาหรือเรา 5ดาบเนี่ยนะ สิ่งที่ตั้งใจในความสัมพันธ์นี้มี5ดาบค่ะ มีไพ่ Chariot ค่ะ Chariot High Priestess หรอ 9ไม้หรอ Judgment หรอ Lovers ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนมี ถ้าเขาคือคนที่ไม่โอเคกับเราจริงๆ แล้วเราเห็นในความสัมพันธ์ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันจริงๆ ด้วย8ถ้วยเมื่อกี้นะ มันมีคนตั้งใจที่จะเดินทางออกไปจริงๆนะ 5ดาบเนี่ยไพ่หายหน้า The Chariot เป็นไพ่การเดินทางออกไปนะคะ แล้วยังมี9ไม้ขึ้นมาเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะที่จะมีการห่างออกไปจากกัน เพื่อเป็นการพิสูจน์ในเวอร์ชั่นที่คนคนนั้นไม่โอเคนะ มีเกณฑ์ที่ช่วงที่ห่างอ่ะสำหรับคนที่ไม่โอเคนะ มีเกณฑ์ที่ช่วงที่ห่างอ่ะ จะมีบุคคลที่2บุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ในคนที่โอเคนะ และรู้ว่าห่างแต่เขาโอเคจริงๆนะ มันจะอยู่ในโหมดเหมือนเป็นการทดลองใจกึ่งๆว่าจังหวะที่อยู่ห่างกันเงียบใส่กันไม่ได้คุยกันน่ะ มันจะมีความรู้สึกความนึกถึงความคิดถึงกันแค่ไหน อ่ะ อันนี้คุณต้องวัดด้วยตัวคุณเองนะ ว่าคนที่เราอยู่เนี่ยเขาโอไม่โอนะ โอหรือโอยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ขอไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าธาตุไฟ เพราะอยู่แล้วมันเหนื่อยอยู่แล้วมันท้อ มี7ไม้นะคะ ง่ายสักวันได้ไหมธาตุไฟอยากจะบอก มี7ไม้ มี3ไม้ค่ะ มีไพ่ The Empress นะคะ มีไพ่ The Moon ค่ะ มีไพ่4ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่5เหรียญโถธาตุไฟ ในหน้าไพ่นะคะ ถ้าอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรารู้แหละว่าเขาไม่โอเคอะจริงๆชีวิตคุณด้วยไพ่ที่เป็น The Empress อะมองซ้ายมองขวาดูดีๆ ถ้าไม่ได้มีเรื่องของความรู้สึกในความสัมพันธ์ในชีวิตคุณค่อนข้างดีนะ แต่พอมีเรื่องเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับคนเก่าของคุณ หรือคนใหม่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วเป็นคนที่อายุต่างกัน หรือเป็นคนที่ทำนิสัยไม่น่ารักอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ฉันโอเค โดยภาพรวมชีวิตฉันเนี่ย ฉันโอเคนะ แต่ฉันจะมีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจเกี่ยวกับคนนี้ คนคนนี้ยังสามารถรบกวน แล้วก็ทำให้คุณมีความรู้สึกน้อยใจได้อยู่นะ ยังเห็นเอฟเฟกต์ตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นในหน้าไพ่ตราบใดที่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณเลิกเมตตาคนคนนี้ ถ้าเขาไม่ดีนะ หรือถ้าเขาทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง ถ้าคุณเลิกเมตตาเลิกเอ็นดูคนคนนี้ ความเข้มแข็งในจิตใจของคุณนะ มันอาจจะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนสภาวะภายนอกของคุณก็ได้ ลองดู เพราะว่ามันดูเป็นไพ่สู้ สู้แล้วแบบมันมีคนนึงแบบ ฉันต้องมองหาทางอื่นแล้ว เพราะว่า อยู่ไปในความสัมพันธ์เนี้ย ฟังก์ชันชีวิตข้างนอกมันได้ แต่ฟังก์ชันภายในใจอะมันไม่ได้ มันรู้สึกไปหาอะไรก็ไม่เติมเต็มอะ 4ถ้วย5เหรียญ ไปหาอะไรก็มีความรู้สึกแบบ ฉันอกหักอะ ฉันท้ออะ มันห่อเหี่ยว ทั้งๆที่จริงๆตอนนั้นคุณอาจจะกำลังนั่งกินอะไรอร่อยๆอยู่ แต่น้ำตาคุณก็ไหลอะไรเงี้ย ไม่รับรู้ถึงรสชาติความสุขที่อยู่ตรงหน้า แต่ไปคิดถึงสิ่งที่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ธาตุไฟ รักเขาแค่ไหนแต่ก็ต้องรักตัวเอง พิเศษสำหรับคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ธาตุไฟทุกคนที่เจอหรอกเนาะ แต่ถ้าใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่พี่เอาใจช่วยค่ะ ประมาณนี้ จบกันไปแล้ว ไม่ใช่คลิปธาตุไฟแล้ว คลิปภูมิแพ้ก็ได้ จามกันตลอดคลิป นะ เอฟเฟกต์รอบตัวจามกันตลอดคลิป โอเค จบไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ